สวัสดีครับ มามาต่อเลยนะ มือถือผมก็เริ่มโค้งๆค้างๆเลย ใจเย็นนะ อยู่กับกูก่อน เออ ปีศาจดอกไม้นิรันดร์ ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นถือเป็นบอสใหญ่นะครับ โห ไอตัวเหี้ยนี่อยู่ไหนวะเนี่ย ตายแล้ว เฮ้ย เอาจริง มันอยู่ตรงไหนวะ อาจจะอยู่โหมดยากที่สุด เดี๋ยวผมค่อยไป แมงมุมนี้ด้วยมันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้วคุณไปหาไงวะเนี่ย เอาตัวนี้ก่อน <laughs> ปีศาจดอกไม้ ชั่ว นิรันดร์ ได้ดูดซับ พลังวิญญาณ จากสวรรค์และโลกมาเป็นเวลานับพันปี มันสง่างามเหมือนสายลม มัน มันหล่อชีวิตผู้คนไปอย่างเงียบๆ มันเป็นหนึ่งในปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในแดนแห่งวาดภาพวาด อ่อนแอต่อไฟต้านทานต่อดินและลม ไป แน่นอนว่ามันเข้าด้านหลังไม่ได้นะครับ ผมจะให้มันฆ่า ตีแรงมากเว้ย อันนี้โหมดเนี้ย อันนี้โลกที่หนึ่งอะเนี่ย โลกที่หนึ่งแม่งตีแรงมาก โอ้อะไรเต็มไปหมดเลย ทำให้ตายเยอะว่ะ ปรากฏว่าได้ของใหม่ สูตรไพอินวิโกเลชั่นพาสเตอร์ อะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ย ของใหม่คุณผู้ชม สำคัญด้วย โอเค จัดไป เมื่อกี้นี่มาอ่านว่าอะไรไม่รู้กู <laughs> ซูเนโซโมเมเตอร์อะไรไม่รู้ อ่านมั่วไปกูเลย เฮ้ย ครบว่ะ ชัดเจน รับมันเพื่อปลดล็อกสูตร ผงเพิ่มพลังชั้นยอด อ่ะ แค่นี้ อันอื่นยังดูยาวกว่านี้ เอาไม่ยาวแล้ว <laughs> อ๋อ มันให้ผสมอะไรสักอย่างมั้ง ผสมอะไรอ่ะ รายการไหม ไม่ใช่รายการ อันนี้ไหม กดไม่ได้ โอ้ย หาเรื่องแล้วมึงเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่วะช่างไม่เถอะ นั่นเป็นหน้าเมนูอันนึงอันอีกอันนึง จุดเซฟอะ มาเริ่มเลย โต้กลับเลย โอ้ยเหี้ยหลบ มันจะยากตรงมันไม่อยู่เฉยแหละ โอ้ อ้อมหาพ่อหาแม่กันพอดีเลย โอเค เป็นตัวที่ เป็นตัวที่อยู่กับที่ไม่ได้อะ วืดไปวืดมาอยู่ รับมือยากนะครับ อันนี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่โฆษณาฟรีไม่ใช่ ฟื้นฟูอะไรฟื้นฟูทำไม อาวุธไม่ใช่แร่ใช่ไหมแร่กัน อ๋อนี่ไง อะไรไม่รู้แล้วปลดอะไรมา เออช่างมันเถอะไปพอแล้ว part หน้าก็คงจะเป็น ผมไม่แน่ใจมันมาจากไหนวะ ไอ้ตรงเนี้ย มีโหมดยากหรือเปล่าวะ เอ๊ะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวเข้ามาหาแล้วกัน ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์เขานะครับ